สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับน้องมีไม้ตัวหนึ่งอยากมาให้พี่ๆได้ดูนะครับเป็น คือต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นชวนชมนะครับพี่นะเป็นชวนชมแต่ว่าคราวนี้เป็น เป็นไม้ที่แปลกนะครับนะเป็นไม้ที่แปลกน่าสะสมนะครับ ไม้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไม้มันอยู่ในตระกูลพวกอ่าไม้สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับนะ ส่วน ส่วนชื่อของเขาเนี่ยเป็น คือคือมันก็ไม่มีชื่อที่เป็นอ่าอ่าชื่อเฉพาะนะครับแต่ว่าลักษณะของตัวไม้ตัวเนี้ยครับพี่ๆเป็น มันจะเป็นเหมือนออกแนว พญานาคอะครับ นะเป็นไม้ออกแนวพญานาคแนวแบบไม้แปลกๆเป็นเป็นหงอนนะครับแบบนี้แบบนี้นะครับนี่ผมให้พี่ๆดูนี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือชวนชมนะครับนะอันนี้คือชวนชมแต่ต้นนี้เนี่ยผมเพิ่งเสียบยอดไปนะครับก็ก็ติดดีแล้วแหละครับแล้วก็ตัดทำตัดตัดจะทำกะจะทำรากใหม่นะครับนะแต่ผมเอาไม้พี่ๆได้ดูว่ามันเป็น เป็นไม้ที่แปลกนะครับนะเป็นไม้ที่แปลก นะครับเป็นไม้ที่แปลก ก็ เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรมัน มันควรที่จะเอาไปไว้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลหรือเป็น เป็นอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองอะนะครับนะ คือถามว่าสวยไหมมันก็อาจจะไม่ได้สวยในในในแนวที่เป็นฟอร์มไม้ที่เป็นอาราบิคัมหรือโซโคนะครับนะ แต่แต่มัน มันจะเป็นไม้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับพี่พี่มันจะเป็นไม้อีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มแปลกๆเป็น คือไม้แบบเนี้ยมันน่าเอาไปไว้แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไม้ที่ ผมผมผมใช้คำว่าเป็นไม้ที่เขาเรียกว่า เอาไว้ เอาไว้เสริมดวงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับนะ เพราะว่าไม้มันแปลกแล้วมันก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนพญานาคอะครับนะ ก็ ถามว่าสวยไหมนะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับเพราะว่ามันมัน คือสวยไหมนี่มันแต่ละท่านเนี่ยมันจะสวยต่างกันนะครับแต่ว่าความแปลกเนี่ย แปลกแน่นอนนะครับพี่ดูอ่ะนี่อย่างนี้อย่างต้นนี้เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะพี่ดู เนี่ยครับ มันเป็นหงอนเป็นหงอนเหมือนหงอนพญานาคนะครับนะพี่ดูเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะดูแล้วมันก็จะแตกออกไปเรื่อยนี่เนี่ยอย่างเงี้ยครับก็กำลังจะแผ่นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับก็กำลังจะแผ่ออกไปนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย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 อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ย ก็กำลังจะแผ่ออกไป คือมันก็จะแผ่ใหญ่ออกไปเรื่อยๆนะครับนะนะพี่นะ มันก็จะแผ่ใหญ่ออกไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนต้นเนี้ย พอเขาแผ่มันก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่เหมือนต้นนี้นะครับนะใหญ่เหมือนต้นนี้แต่เพียงแต่ว่าการ การแผ่ออกไปหรือการยืดออกไปของของแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ต่างกันด้วยความที่มันเป็นเอกลักษณ์ไม้แบบเนี้ยนะครับนะผมก็บอกไม่ถูกว่าโตขึ้นเนี่ย มันจะแผ่ออกไปแบบไหนมันจะคดเลี้ยวแบบไหนมันจะอะไรแบบเนี้ยไม่ทราบเลยนะครับไม่ทราบเลยมันขึ้นอยู่กับรูปร่างของแต่ละต้นนั้นๆเลย นะครับพี่นะก็ ผมว่าก็ควรที่จะเก็บไว้เป็นสิริมงคล นะครับพี่ควรที่จะเก็บไว้เป็นสิริมงคลถามว่าแบบนี้มีดอกไหมนะครับ ดอกสวยเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยต้นเนี้ยดอกแดง นะครับนะเนี่ยอย่างต้นนี้ดอกแดงเนี่ยกำลังตูมละ นะฮะ ต้นนี้ดอกแดง นะครับ ส่วนต้นนี้ต้นนี้นี่สีดอกสีดอกแดงจะไม่มากเท่าต้นนี้มั้งครับผมจำไม่ได้จริงๆนะผมจำไม่ได้จริงๆ แต่แต่มันจะ เฉดสีชมพูกลางๆถึงแดงนะครับต้นนี้กลางๆถึงแดงแต่ต้นเนี้ยดอกแดงแน่นอน นะครับนะแต่ ต้นเนี้ยด้วยความที่มันต้นใหญ่กว่านะครับที่มันด้วยความต้นใหญ่กว่าพี่ๆเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมฮะมันจะเนี่ยครับมันจะมีความเป็นงอนๆมีความเป็นแผ่ๆแบบเนี้ย เยอะ เห็นไหมฮะแทบทุกกิ่งเลยนะครับนะแทบทุกกิ่งเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวมันจะโตไหมนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาแล้วก็ เป็นไปได้นะครับที่มันจะ ที่มันจะแผ่ออกแล้วเป็นหัวแบนออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมีความเป็นไปได้ นะครับแต่ก็ต้องต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะครับแต่ถ้ามันมาอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามันมาอย่างนี้นี่ก็คือ โอ้โหก็สุดยอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่ามันก็หายากมากๆแล้วนะครับนะ ก็อย่างนี้ครับพี่ คือไม้นี่มันมีไม่เยอะ ผมมีตอนเนี้ยที่ผมอ่ะมีสามต้น นะครับนะที่ผมมีสามต้นก็คือหนึ่งต้นนี้ แต่ต้นเนี้ยผมเพิ่งเสียบยอดติด แล้วก็ไม้ต้นเนี้ยมันเป็นไม้รากทอง นะครับนะต้นเนี้ย ต้นนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้าผมพร้อมหรือไม้มันพร้อมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับในส่วนเรื่องของจะขายหรือไม่ขายนะครับนะ แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันคือจริงๆก็ขายได้นะครับนะต้นนี้จริงๆก็ขายได้แต่เพียงแต่ว่ามัน มันยังไม่สวยงามนะครับพี่ๆเอาไปมันก็จะยังไม่สวยงามนี่แต่ว่าต้นเนี้ยข้อดีก็คือว่าแผงมันใหญ่แล้วก็มันรากทองตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าต้นนี้ถ้าผมขายนะแพงไหมโอ้โห ผมบอกตามตรงหนึ่งเลยไอตัวนี้ก็หายากแล้วสองเลยละก็มีรากทองอีกนะครับรากทองนี่เส้นนี้เป็นรากทองนะครับนะเส้นนี้เป็นรากทองแล้วก็แผงตัวนี้ผมเอาไม้สองตัวที่หายากครับมาจับรวมกัน พอเอามาจับรวมกันปุ๊บโอ้โหทำไมถึงแพงก็เพราะว่า ถ้าผมเอามาจับรวมกันเนี่ยถ้ามันเน่านะครับหมายถึงว่าผมจะเสียทั้งรากทองทั้งไอตัวแผงพญานาคนี้ไปนะครับ ก็ ถามว่าแพงไหมนะครับพี่ๆลองสอบถามมาดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดราคาให้แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยผมจะยัง ยังไม่ได้เปิดราคานะครับนะ บอกตามตรงนะครับนะก็ สำหรับสองต้นนี้นะครับพี่ๆก็ลองดูนะครับผมผมจะลองเอาเอา เปิดราคาแบ่งปันดูนะครับอย่างต้นนี้เอาอย่างนี้ละกัน ตัวนี้มันต้นเล็กกว่านะครับผมขออนุญาตขายอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นะครับพี่นะต้นนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นะครับพี่ส่วนต้นนี้มันโตโตกว่าหน่อยนึงนะครับ ผมคิดอ่า หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วกันนะครับพี่นะเพราะมันโตโตกว่ากันก็เยอะพอสมควรนะครับเกือบประมาณเท่านึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ หรือพี่ๆสนใจที่จะเอ่อ พี่ๆสนใจที่มี เขาเรียกว่าอะไรมีมีมีศาลปู่ตายายศาลพระพรหมหรือหรืออะไรอยู่ในบ้านนะครับถ้าพี่ๆอยากได้ไปสองต้นแบบนี้ นะครับก็ก็เดี๋ยวมาคุยราคากันอีกทีนึงก็ได้นะครับพี่นะแต่ผม ถ้าจะขายโอ้โหมันมันขายถูกไม่ได้นะครับไม้แบบนี้มันขายถูกไม่ได้นะครับพี่เหตุผลเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ครับ สมมุติว่าไม้มันมาอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราตัดกิ่งเนี่ยไปเสียบยอดได้ไหม นะครับคำตอบก็คือได้นะครับพี่แต่ปัญหาคือว่าเวลาที่เขาแตกใหม่เนี่ย มันจะเป็นแผงหรือหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะไม่เป็น นะครับส่วนใหญ่มันก็จะไม่เป็นผมก็เลยไม่ตัด นะครับ ถ้าผมจะตัดสมมุติว่าถ้าผมจะทำในแนวเชิงเอ่อ เชิงธุรกิจจริงๆอะนะครับพี่ หนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งหกกิ่งเจ็ดกิ่งแปดกิ่งเก้ากิ่ง ประมาณแปดเก้ากิ่งอะฮะประมาณแปดเก้ากิ่งผมก็ตัดไปเสียบแยกแบบเนี้ย ได้เก้าต้น นะครับเก้าต้นผมขายสักต้นละ สี่สักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับพี่มันก็ได้มันก็ได้สตางค์เยอะนะครับแต่ด้วยความที่ผมเป็นคน คือคือตังก็อยากได้อะครับอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เราก็มีใจรักต้นไม้ครับเราก็อยากให้มัน คือธรรมชาติของมันเป็นแบบเนี้ยครับแล้วแล้วถ้าเป็นไม้แบบเนี้ยมัน มันก็ค่อนข้างหายากอยู่แล้วอย่าไปทำเขาเลยนะครับนะ ถ้าถามว่าขายไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไรนะพี่เพราะว่าผม คือผมชอบไม้แบบเนี้ยไม้แนวแบบเนี้ยผมชอบผมชอบไม้ที่มันมีแนว เอกลักษณ์เป็นของต้นนั้นๆนะครับไม่ค่อยชอบไม้ที่แบบ ไม้ไม้กระแสหรือไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะไม่ค่อยชอบแนวนี้นะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยมันเป็นไม้ที่แบบว่า เป็นไม้นำโชคเป็นไม้ เอาไปเพิ่ม มงคลแก่ชีวิตนะครับนะเอาไปตั้งใน เอาไปตั้งไหว้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชานะครับผมว่าเหมาะมากนะครับเหมาะมากแล้วมันก็ต้นไม่ได้ใหญ่หมายความว่ามันสามารถทำง่ายนะครับแล้วก็มีดอก นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยออกดอกนะอย่างต้นเนี้ยเนี่ยดอกตูมมาแล้วถ้ามันบานนะครับราคาจะเพิ่มอีกเท่านึง นะครับพี่นะผมผมบอกตามตรงนะครับถ้ามันบานผมจะอีกเท่านึงเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติผมขายวันเนี้ย พี่ๆจะยังไม่ซื้อ นะ ถ้าผมขายวันเนี้ยพี่ๆจะยังไม่ซื้อยังไม่ตัดสินใจหรอกแต่พอเวลาที่มันผ่านไปสองเดือนอย่างเงี้ย พอเวลาผ่านไปสองเดือนอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆกลับมาดูคลิปนี้แล้วกลับมาซื้อเนี่ย แล้ว ราคามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับพี่นะผมต้องเรียนตามตรงราคามันจะเปลี่ยนไปนะครับพี่ๆก็จะอ้างว่าเออ เอ้วันนั้นขายเท่านี้เองทำไมวันนี้มาเพิ่มอ่ะมันอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับคือวันนี้ก็คือวันนี้ นะครับพี่เพราะต้นไม้ต้นไม้มันต้องสวยไปในอนาคตนะพี่นะนึกออกไหมฮะมันต้องสวยต้องใหญ่แล้วมันมีการดูแลของน้องขึ้นไปอะครับมูลค่ามันก็เลยเพิ่มขึ้นไปตามตามนั้นนะครับพี่นะเพราะว่าไม้อย่างนี้มัน ก็อย่างที่บอกมันมันมันหาไม่ได้นะครับพี่มันเป็นไม้แปลกๆนะครับก็ นี่แหละครับสไตล์ผมนะครับผมผมจะชอบเก็บไม้สไตล์แบบนี้ไว้นะครับบางทีผมไม่มีไม้ขายผมไม่มีมุกเล่นผมก็จะงัดไม้พวกเนี้ยออกมานะครับพี่นะก็สำหรับสองท่านนี้ก็คุ้มมากนะครับนะก็ก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ก็อันนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นะครับพี่ก็ก็ขอบคุณพี่ๆที่ที่รับชมกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับ